นี่นะคะครั้งแรก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อลังการงานสร้างพิธีตักบาตรบนหลังช้าง ที่สำนักสงฆ์ป่าหนองพยอมซึ่งเป็นบ้านเกิดของน้องฟิล์ม มีทั้งหมด 29 เชือกครับคุณผู้ชม 29 เชือก หนึ่งเดียวในโลก ที่นี้ที่เดียวครับ เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดซับกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นธรรมทานให้กับ พี่น้องหลายๆท่านที่อยากจะได้ดู ควานช้างบังคับช้างให้เดิน บนน้ำ แล้วก็จะมีญาติธรรมมาร่วมตักบาตร
พอใส่มาก็เปียกน้ำเหมือนเดิมนะคะ
คุณผู้ชมจะสังเกตนะครับ เมฆก็กำลังลอยมา วันนี้ลุยฝนครับ
ใช่ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
วันนี้ก็ถือโอกาส ตักบาตร ร่วมอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องฟิล์มไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
พายป๋องค่ะ ป้าสมควรเพราะว่าติดพ่อมหาทองคำชื่อพายป๋องค่ะ เต็มตลิ่ง อุดมสมบูรณ์ค่ะ
นี่ครับเป็นอาหารของช้างเป็นข้าวโพดนะครับ เขาจะกินตลอดเลยนะครับคุณผู้ชมเพื่อเพิ่มพลัง เพราะว่าช้างตัวใหญ่จะใช้พลังงานตลอด
หนึ่งเดียวในโลกเลยนะคะมีที่นี่ที่เดียวนะคะ ท่าม่วงนะคะ เดี๋ยวไปดูพูดอำเภอ ท่าตูมนะคะตอนนี้อยู่ที่อำเภอสตึกนะคะสตึกก็มีเพราะว่าช้างของพี่มนต์สิงห์ของเราอยู่ที่อำเภอสตึกนะคะอยู่บ้านที่มา ว่าช้างไปอยู่ในโครงการนะคะ
คอมเมนต์พูดคุยได้นะคะเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะภาพบรรยากาศสวยๆนะคะก็มาเร็วนะคะ
ตักบาตร
โอ้
อาหารช้างเป็นข้าวโพดครับนะครับเป็นข้าวโพดด้านหน้าก็เป็น
คุณผู้ชมครับก็จะมีญาติธรรมพ่อค้าข้าราชการ
เป็น ที่ ท่านเราให้ ว่า
รัฐวิสาหกิจนะครับมา
ช้างสิของเขา เชือกละ
รอ ใส่บาตรในครั้งนี้
ตัวไหนมาก่อนเชือกไหนมาก่อน จริงๆนะ ได้30 กับ พอเห็นคุยกับช้างแล้วก็จะ
ครับเมื่อสักครู่ช้างพรมน้ำมนต์นะครับ <laughs> เป็นการพรมน้ำมนต์นะครับ นี่ครับคุณผู้ชม ทั้งหมด29เชือกหนึ่งเดียวในโลก
ขึ้นนะครับน้ำกำลังขึ้น
ค่ะ เรียนเชิญพ่อแม่ FC ทุกท่านทุกคนได้นะคะ
ครับสำหรับสถานที่วันนี้ได้รับ
ปีนี้พึ่งน้ำค่ะ
การ เอื้อเฟื้อจากท่านสำโรงจากท่านโพนเงิน
อ๋อปีนี้เพราะว่าเราไม่เคยตักบาตร ช่วงนี้นะคะเราตักช่วงเดือนมีนานะคะ
แล้วก็ท่าน บ้าน
น้ำแห้งเพราะว่าช่วงนี้น้ำขึ้นนะคะ
มาครับมาร่วมทำบุญร่วมกันเด้อแม่ FC
ปีนี้ฝนดีครับปีนี้
ช่วยสร้างตลาดที่น้องลา เป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับเสร็จจากนี้แล้วผมขอเรียนเชิญนะครับ ทุกท่านเลยท่านนะครับ
ตักบาตรพ่อสิก100 พ่อมหาทองคำ100 200ค่ะแม่หน่อยค่ะคุณบุญจ้า
เข้าสู่บริเวณ ศาลาหลังใหญ่นะครับเข้าร่วมพิธีเปิดแล้วก็ชมการแสดง
สาธุค่ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะให้
นะครับ เป็น
ภาพ
สินค้า
บรรยายเลยนะครับ
นะครับที่
ให้ภาพบรรยายไป
มีไว้จำหน่ายราคาเป็นกันเองนะครับจากผู้ผลิตถึงผู้
เอาทุกท่าเลยลูก
บริโภคโดยตรง
ชอบท่าไหนนั่งเลย
นะครับที่สั่งในวันนี้
นะครับ หน่วยงานราชการก็มาร่วมถ่ายรูปก่อนที่จะใส่บาตร มีเยอะนะครับ คุณครู
นั่งนะครับ ช่างกล้อง มีความประสงค์จะ
เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่า
นั่งเรือไหม
ช้างน้อยจะลงน้ำได้หรือเปล่านะคะแม่
ถ้านั่งเรือก็มาเชิญมาทางนี้นะครับเรือท่านหมายเลข 1นะครับที่บันทึกภาพนะครับช่างกล้อง
กิจกรรมสง่างามมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
มีเรือขององค์การบริหารส่วนตำบลพระโดยท่านนายกนะครับได้จัดให้นะครับ
ทุกท่านนะคะ ที่ เป็นภาษาอังกฤษนะคะขออภัยด้วยนะคะที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ
นี่ครับเรือช่างกล้องเชิญทางนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณคำเสน
ที่จะบันทึกภาพ
นะคะมีย่าหอบ มีหอบย่าด้วยใช่ค่ะคุณมานี
ต้นสาขาที่สองหน้าป้ายนี่ครับเชิญครับเชิญทางนี้เลยเราลงไปเรียก
คุณตุนเสบียงค่ะ
โอ้ซาซาบ่ต้องฟาว
เรือ นะครับไปเรียกเรือเชิญเลยนะครับ
พูดช้าๆไม่ต้อง
เรือ
คุณจะ
มารับ
รีบ
ลงน้ำผมก็ไม่ทิ้งค่ะขอบคุณนะคะมากค่ะคุณแจง
ช่างกล้องให้หน่อย หรือจะให้ไปขึ้นตรงนู้น นะครับ
ดูสิแม่
เพราะว่าไปนั่ง
ต้องขออภัยที่
ถ้าหาลูกชายต้องดูสีใช่ค่ะ
บันทึกภาพไม่ได้
อ่านคอมเมนต์ไม่ครบ
ของเจ้าน้อยๆนะคะ
ก็ไม่เป็นไรก็บันทึกช่วงต่างๆก็ยังดีครับเพราะเรือก็จะไปรอรับท่านอยู่ตรงนั้น
สวัสดีคุณแม่สาวนีค่ะ โมสาธุบุญสาธุสาธุด้วยนะคะพายทองคำสุดหล่อชาเลน
นะครับ นะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
เชิญเลยครับช่างกล้องครับ ก็สำคัญเพราะว่า
อนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะ
ผู้ร่วมในพิธีงานบุญวันนี้เป็นจำนวนมากทีเดียวก็อย่าลืมช่วงเดือนเมษายนนะครับก็จะมีการจัดกิจกรรมที่
คุณผู้ชมครับ ยังมีอีกเยอะนะครับยังไม่หมด
บนหลังช้าง
โอ้โหมันสุดยอดครับสุดยอดมากเลย
นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะค
เราจะสังเกตวันนี้นะครับ พลาย 29 เชือก ควานช้างต้องถอดเสื้อนะครับ เป็นเอกลักษณ์สำหรับวันนี้โดยเฉพาะ อันนี้ พลายอะไรครับนี่ ใช่น้องปูเป้ไหมนี่ อ๋อติดตามตลอดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เก่งครับอันนี้น้องปูเป้นะครับ ขี่ช้างไปโรงเรียนเนี่ยครับ โอ้น่ารักจังเลย
บัวบัวยาบัว บัวยาบัว
นี่ครับน้องปูเป้ไลฟ์สดเลยครับน่ารักมาก
มาสร้างที่นาเดียนะครับผมไปศัลยกรรมมาบ่ครับ
<laughs>
ไปศัลยกรรมมาแต่เกาหลีบ่
มัน
เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเบิ่งบรรยากาศเด้อมันร้อนเนาะ
นี่ครับ อันนี้ผ้า
ชื่นชื่น โม่เนี่ยวะ
คุณผู้ชมสังเกตช้างแต่ละเชือกนะครับสวยงามมากแต่งองค์ทรงเครื่อง อย่างสวยงามนะครับ
นาทีระทึกเยอะ
อันนี้พลายนี่ชื่อว่าอะไรครับท่าน
โอเล่ครับ
โอเล่คนควบคุมตาบนคือควานช้างปูเป้นะนี่ครับเจ้าโอเล่
เขาเริ่มตักบาตรแล้วนะ
เริ่มแล้วครับ โอ้โห ไฮไลท์
คงจะถอดไม่ได้นะใส่มาแล้วชุดถอดไม่ได้
คนรอพี่น้อง
ควานช้างน้องปูเป้ใส่ชุดลูกเสือด้วยครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวก็ใส่ชุดมาล่ะ
เอาข่อยถอดก็ได้ตัวสิยัง
เอาขึ้นก่อนเปียกเลย
ก็ให้ถอดเสื้อครับว่า ลูกหมอไว้ถอดเสื้อ
ลูกน้องใครไปใส่หมดวะไทยเขาเนี่ย ใส่เสื้อไทยไทย
อ๋อ
สวัสดีครับผม
<laughs>
คนไทยได้ไหมน้อง เมียเขาเมียเขา
คุณผู้ชมจะสังเกตดูความน่ารักของน้องปูเป้ พลายโอเล่นะครับ สวยงามมากหนึ่งเดียวในโลกครับ หนึ่งเดียวในโลก
แม่จำได้แต่พ่อเล่ใช่ไหมพ่อเล่ใส่ชุดอยู่ไง นอกนั้นถอดออกคือจำไม่ได้ใช่ไหมคะ จำเอานะคะ กันบ้างนะคะ อันนี้น่าจะเป็นธง
ก่อนจะเดินก็กินข้าวโพดก่อน เพื่อเพิ่มพลัง คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่จุดเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวรอให้ ช้างทุกเชือก ลงสู่น้ำหมด ผมก็จะเดินไปฝั่งนู้นนะครับ ไปรอด้านหน้าเพื่อให้ดูบรรยากาศการ ตักบาตร ถ้าช้างตัวเล็ก ไม่รู้ว่าจะลงด้วยหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับคุณผู้ชม
ยังไม่ลงก็เยอะ เตรียมลง โอ้พ่อโอเล่เรียบร้อยแล้วนะคะชุด พ่อโอเล่เอาชุดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะรวดเร็วมาก
นี่ครับพอโอเล่
เก็บชุดเรียบร้อย ชุดเรียบร้อยนะ จำได้ไหมคะทีนี้เก็บชุดแล้ว
เป็นนิมิตหมายใหม่
มาลูกหลานมาใกล้พ่อดิมา
เดิน
เอาไปทางไหนกัน
ไม่มีน้ำแต่ปีนี้เทนิมิตใหม่
สองหนุ่มสองรออยู่นั่นก่อนเด้อเดี๋ยวให้พ่อไป
วันนี้จะให้ลงน้ำหมดเลยใช่ไหมครับ
น่าจะอย่างนั้นค่ะแม่นะช้างเชือกใหญ่อะ
อากาศก็เป็นใจ
เชือกเล็กอยู่ข้างบน
อ๋อเชือกเล็กอยู่ด้านบนเนาะ
เชือกใหญ่ เชือกใหญ่ก็ลงไป
โอเคครับคุณผู้ชม
ญาติโยมทุกคนเด้อ
ที่กำลังแต่งองค์ทรงเครื่องนี่เป็นเชือกเล็กให้อยู่ด้านบนนะครับไม่ได้ลงน้ำ
อธิษฐานเอาเองในใจ
โอ้โหดูช่างภาพ
อย่างน้อยก็ขอให้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพระนิพพานเป็นสมบัติอันประเสริฐ
ช่างภาพ ถือสองมือเลยเนาะ พอเล่จะลงแล้ว
ทุกคนทุกท่านนะโยม
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้กับทางช่อง บ้านหลังสุดท้ายได้ทุกคนด้วยนะครับวันนี้จะถือโอกาสมาใส่บาตรบนหลังช้างเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับ น้องฟิล์มนะครับที่นี่สำนักสงฆ์ป่าหนองพยอมซึ่งเป็นบ้านเกิดของน้องฟิล์มครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ